สวัสดีพี่น้องบ่สุผู้สุคนว่าสุบอนพี่น้องจ๋าอ่าในวันที่ไฟไฟดับพี่น้องจ๋าสิให้เบิ่งเด้อความมีน้ำใจของเพื่อนบ้านเบิ่งแหน่น่ะ ทางไฟมาให้บ้านแพรวาพี่น้องจ๋าบ้านฝรั่ง ทางไฟมา <laughs> แจ้งจังปาง ซ้ำบ่พอมันต่ำโพดเอารถไถขึ้นมาใส่ให้พร้อมน่ะ
นี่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 เห็นบ่ก็ได้ยังออกมา
ย่างรวยลายรวยลายอยู่นั่นนี่ พี่มันก็แจ้งมาพี่เห็นบ่นี่
ของฝรั่ง
อายุ
มันก็แจ้งมาบ้านแพรวาเพิ่นเอาไฟมาทั่งใส่ให้
เมน
เพราะว่าเพิ่นมีไฟอันพลังแสงอาทิตย์จ้ะ
นี่คือจะแม่นแข็งเลย
ดิ
อะไรนี้
ดูน้องฝนดิ น้องฝนนั่งข้างแสงเทียนฝนไปนั่งข้างแสงเทียนดูยามไปแกะแสงเทียนดิ เดี๋ยวฝนเหนือเพื่อฟัง ดิ แสงเทียนแสงตุ๊กแกเหา ตักแกตักแก
เสียงอะไร
น่ะ นั่นล่ะแต่ว่าเราอันนั้นมันน่ะคุกคักคุกคักอยู่น่ะ เราเลยอันเอาไฟทางใส่ให้หมดน่ะ
เรื่องหมา
อันพี่น้องเอ้ย อันทางไฟมาใส่ให้พร้อม เห็นบ่พ่อ บ้านประยุ
จะเป็นประยุกต์วนเพราะเราอยากบาทเลย
อืม
เสียงคอแคก
ทางอันเป็นทางไฟมาให้บ้านแพรวาบัดนี้
เสียงเขาเจ้าคนจับอะนะ
อือ
เสียงคนจับอะนะเป็นไงหัวนะตรงนี้เลย
อืม เสียงหมาหรือปลามันอยากออกว่า
หมา
นั่น
เสียงคน มันจะเป็นเสียงหมาไปอยู่แต่เสียงเมื่อกี้บ่แม่น นี่ก็จะมาบ่
โอ้ย
ไอ้เจ้าคนจะ
ผีบ่จักเขาว่าน่ะ
นี่บ่แม่น
ฮ้อ
มาจากข้างบนข้างบนบน ทำอะไรไฟสิมา
เสียงมาจากข้างบนไหน ไฟสิไหม้หัวน่ะฟันเสียงมาข้างบน มันความมีน้ำใจพี่น้องจ๋า อันบ้านไฟว่าไฟดับเพิ่นก็ส่อง อันทางไฟมาให้เห็นบ่พ่อความมีน้ำใจแหละเนาะโอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ในวันที่คืนไฟดับจ้ะพากันมานั่งอยู่หน้าบ้านมันร้อนหลายพี่น้องจ้ะร้อนโพดโพบักโม่บักแตง ร้อนอีหลีหลอเนี่ยนี่ไฟว่าสิปิดไฟหน้ากล้อง
เช่นใหญ่ตั้งง่ายดีเนาะ
อืม
ตั้งปอก ดูเลย
เปิดไฟหน้ากล้องดิ มีความที่มีน้ำใจเห็นบ่
ได้เลยสีหัวเลย
อันง่วงก็นอนเข้าไปนอนเถอะ ยากอะไร เนาะเอ้ยพี่พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่นี่ออกมานั่งนำกันเด้
จะมีสายมาผูกไว้
บ่ไหวแล้วร้อนหลาย
โอ้ยแสงตา
เอ้าก็ส่องมือซื่อๆส่อง
สองมาอัน
จะสายมาผูก
ซื่อว่านอนอยู่หน้าบ้านนำกันซื่อ ความมีน้ำใจของเพิ่นน่ะเอาหลอดไฟมาทั่งมาให้แหมเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีไฟพลังแสงอาทิตย์บ้านเพิ่น คนนอน โอ้ย มืดดึกคือ ในคืนที่ไฟดับก็ยังมีคนมีน้ำใจบ้านประยุพุ่นเบิ่งแหน่เพิ่นทั่งไฟมาให้ทั่งมาทางนี้ได้แจ้งจังปางเด้จังว่า เพิ่นเห็นมืดคือเพิ่นได้ลงมาขับรถตอกเอามาไถใส่หลังคารถไถเพิ่นนี่น่ะ ทางมาทาง
เพิ่นก็ยังมานอนดอก มานอนอยู่เรือน
เงียบกริบเลย
หรือว่าไฟมาแล้วเพิ่นจะเอาของเพิ่นไปเก็บได้ได้ได้
ขอบคุณหลายๆเด้อประยุเด้อทองไฟมาให้เนาะ
มาหลายจัง
นี่ต้องทำเสาไว้ตรงนู้น
อืม
ตรงโถน้ำนะ ลงไปทางนา
เออตรงอืม ตรงนู้นนะ
นู่น
ตรงไหน
ตั้งก็ตรงไปทางนา
โอ้ทองไปทางหน้าอืมๆ โอ้คือพี่น้องเอ้ยพู้น รถแกรนดีดีเด้ส่งเพราะว่าเขาเปิดหีบพี่น้องจ๋าเปิดหีบอันโรงงานน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ เอามันยังน้อมนี่เนาะเอาเอาเอา เอาเอา แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาเนาะพี่น้องแถวคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ้าเนาะเพื่อนบ้านที่แสนดีของเฮาเนาะค่ะเนาะ ประยุจ้าบ้านฝรั่งจ้าขอบคุณมากๆนะคะที่แบ่งปัน แสงสว่างให้บ้านแพรวาเนาะเนาะเพิ่นเห็นมืดเพิ่นได้ทั่งมาใส่ให้นะ หันมาทางนี้คักเลยเอารถตอกมันบ่สูงอะนะ
เมื่อกี้ที่ชั่วข้าวน้องมาเลเซีย
เออเพิ่นนั่น เพิ่นมาแป๊บเพิ่นมามาถามว่าเอาแล้วแล้วไฟดับไม่เปิดเหรอไฟดับเปิดอยู่ก็จังว่าเปิดอยู่แต่ว่าไฟมันดับเว้าบ่รู้เรื่องนั่นน่ะ แขกพี่น้องจ๋ามาถามว่าอั่นเปิดบ่ซั่นว่า เปิดอยู่แต่ว่าไฟมันดับเอาแล้วไฟดับแล้วบ่เปิดติเพิ่นว่าก็เลยว่าเปิดอยู่ไฟมันดับเอา
สิไปเปิดให้จั่งใดล่ะทีนี้
ก็ยังว่าไฟมันดับเปิดอยู่นั่นน่ะ เจ้าสิเอาตินั่นน่ะความหมายก็เว้าถามอย่างนี้เอาแล้วไฟดับไม่เปิดเหรอพี่ เปิดอยู่แต่ไฟมันดับมันต้องใช้พัดลมหรือว่าแอร์หรือว่าสิล่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋าเว้าเรื่องอันแขกเพิ่นมาจะมาเข้ารีสอร์ทเนาะค่ะเนาะ
ปิดแต่หูมัน
ไฟไฟดังกว่าจะเขานี่
อืมก็ได้โทรหากันน่ะมั้งว่าบ่ได้มาดอกว่าซั่นว่า